ขอต้อนรับสู่
Gambler Lounge
ชุมชนของคนชอบการเดิมพันและการเสี่ยงดวง
แนะนำเกมสล็อตน่าเล่น แตกเยอะ
แตกเยอะ
เกมแรก Primal Mega Way จากค่ายบูปิน
Come on, ei tää ole enää todellista.
นะครับโอ้ย
อืมเป็นแบบสัตว์เนี่ยเข้ามาถึงเขาเขาโอ
นาสัตว์เหร้อ
ยเนี่ยแมมมอส
อุ้ย แมมมอสเหรอ
อุ้ยโบนัสมา
อ่ะ
Joka jaa.
แล้วมาแล้ว
สัตว์ในตำนาน อ่ะ
Otahan tästä nyt
ฟรี
สี่สิบ
semmonen kunnon
สิบ free spin
head,
ใช่แล้วก็จะมี
จัดไปเลยครับ
bonus.
คูณสองคูณสามแล้วคูณมาก
อืม
No niin, saha.
สุดสอง ร้อยสี่สาม
Pikkusen oli
เอ้ย
คือแบบ
jumpa.
อันนั้นคือคูณมากสุดเลย
คูณทั้งหน้าแล้ว
นี่มาเลยครับ
นี่มันมันจะเป็นพวกสัตว์แบบสัตว์ป่าหายากอ่ะ
อืม ไอตัว
Onneksi ei kerran.
Primal
แล้วตัวอะไรแพงสุดนะครับเนี่ย
อุ้ยมีคูณสอง
ตัวแมมมอสนะแมมมอสเนี่ย
คูณสาม
อ๋อ
โอ้แล้วมันก็บวก
ป้อมอุ้ยคูณ
Kai tuo nyt
กันนะ
ยี่สิบสี่เลยมาถึงไง
vittu maksaa jotakin.
เฮ้ย
บ้า มันคูณสองคูณสองคูณสามคูณสอง
โอ้ย โอ้
โอ้
ยเรียบร้อยโอ้ยมามอสวิน
โห
โอ้โ
โอ้โหสามพัน
สามพันเขาให้
หสามพันอ่ะ
น่ะ bet ห้า
เฮ้ย
โอ้โห
กี่เท่าวะน่ะกี่เท่าวะน่ะ
Mitä vittua
อืม
นี่ไง
เข้าไปสองร้อยแปดสิบแปดเวอันหนึ่งเมื่อกี้นะ
tapahtuu?
พี่ก็บอกช็อก
ไอ้ตรง
อืม
เลยจ้า
หมูป่าตรงกลางอ่ะ
อ๋อนี่เป็นแบบเป็นเป็นเมกะเวกแล้วใช่ไหม
เนี่ยแรดอ่ะ
โอ้
พี่เบิร์ต
ใช่ครับ
ยสองคูณสองตูมคูณสี่
เป็น Mega Way ครับ Mega Way ก็คือมัน จะเป็นวิธีการชนะมันจะเยอะกว่าการเล่น
Ei vittu kolme tonni saatana.
อ๋อ
ปกติ มันจะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่
อืม
เนี่ยคูณ
เอ้ยเนี่ย เหลือ สาม free spin ละ
ใช่ครับ
Näkisin, okei, mä olin
สอง หนึ่ง
เนี่ยหนึ่ง
onne, ihan vitu onne, kun se jamppakin kuoppas
free spin นะ
free spin สุดท้าย เ
ihan vitusti ennen kuin
โอ
ข้าไหมเอ้ยไม่
se osui. Okei, tää ei
้ยังยัง
เข้าอ่ะ
niin iso, mutta
ยังอันนี้ free spin สุดท้ายเลย
แต่อันนี้ก็คุ้มแล้ว
henkilökohtaisesti tää on ihan vitu
รอยรอยเท้า
เฮ้ย มา
hyvä, semmonen kuop...
แตกเป็นคูณมา
อีกแล้วเว้ย
ตูมคูณ
คูณหก
คูณหก
หก
เว้ย
Mm.
ก็จะคูณมาคูณ กัน
Kuopannut striimissä niin
เฮ้ย
แล้วก็
คูณอีกเหรอ
vitusti.
เข้า อืม
อืม
คูณ
Kiitti jo.
เนี่ยแหละ
ทั้งหมดใช่ไหมตอนเนี้ย
ไม่ครับ อันนี้ก็คือคูณหก
คูณที่ได้ที่ออก
ได้เท่านี้อ่ะ
Kolme vitun tonni.
โอ
โอ้ม
โอ้ย้ดู bet รวม
ย
Menikö se, menikö se yli karankan
โอ้ โห bet ไปแค่ห้ายูโร คูณไปหกร้อยหกได้ไปสามพันยี่สิบเก้ายูโรโอ้ยเฟี้ยว
โคตรเยอะ
Ei
bet น้อยได้
อะ
vittu, mitä helvettiä.
เยอะทำน้อยได้มากเหรอ
เออทำอะไรได้
ทำน้อยได้มาก
ต่อไปเกม Pink Elephant จาก
Come on, game.
Thunder Kick นะครับผม
Are you on or what? Are you on or what?
เอ้ยเกมนี้
ช้างสีชมพ
เฮ้ย
เกมเกูมไม่
มีเม็ด
มีถั่วมีอะไร
เคยเล่น
ถั่ว
แล้วน่ะ
ถั่วของช้างเอาไปให้ช้างกิน
ถั่วเป็นโบนัสอ่ะ
อืม
อืมเอ้ย
One more, one
แต่ว่าช้างที่มันมีต้นไม้เกาะอ่ะ
อุ้ยมาแล้วเนี่ยเข้าเลยไหมพี่เบิร์ต
ใช่ครับ ช้างหินเนี่ย
ตืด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 
ผมว่าเขาเข้าแล้วแหละ โอ้โห
เอาเว้ย
เฮ้ย
ถั่วถั่วลุงอ่ะ
โอ้ย
ไง
มา
ก็คือบินไป
สุดอุ้ย
แล้ว
เลยอ่ะ บินไปหาช้างอ่ะ
เอ้ย feature เหรอ
อืมโต้มตัวโต้
feature สวย
เออ
มอ่ะ
มาก
feature อ่ะ ดูดิ โอ้
อืม
อืม
โหมีคน follow มา
Yo, thank you for the follow, Crazy
กราฟิก สวยงามอืมสวยงาม
ใช่ครับ
775.
สวยงาม
โอ
What's up, buddy? How you doing?
้ย
ฟิงอ่ะกดต่อเลย
เนี่ยแล้วก็
เป็นเหมือนเกมแบบ
พวกนี้ก็จะเป็นเหมือนอะไร คนป่า
Come on, man. A lot, a lot to
อ๋อ
ที่แบบบูชาช้างเนี่ย
go.
อืม
ถ้าเก็บดวงวิญญาณช้างครบมันก็จะได้อันนี้เป็นวาย
อืมแล้วก็มี
อ๋อเป็นท่าไม้ตายแต่ละคนเหรอ
ใช่ครับก็คือใช่
อุ้ยบวก free spin ด้วย
บวก free spin ด้วยอ่ะพอได้ถั่วเพิ่ม
อ๋อ
อืม
ถ้าได้ถั่วมาก็ free spin ก็จะเพิ่มครับ
อ่ะ
แล้วพอไอ้ด้านซ้ายไอ้นี่เต็มมันก็จะขึ้นไปตัวละครอื่นเรื่อย
ใช่ครับก็คือมันเนี่ย
อ๋อนี่ไงปลดล็อกไปหนึ่งตัว
ๆโอ้ยเป็นช้างไปแล้วหนึ่งตัว
นี่นี่แล้วช้างเต็มหน้าเลยกลายเป็นช้าง มันจะกลายเป็นช้างแทน แล้วช้าง
โอ้
อ๋อ
ก็จะคือมาแจกไอ้ลูกวิญญาณเนี่ยแหละเนี่ย
นี่ไง
กลายเป็นช้างมาแล้ว
ไอสัตว์เอ้
ก็คือถ้ามันเป็นช้างหมดเลยอ่ะ
ย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยดูดิช้างอ่ะ
มันช้างหมดเลย
โอ
ช้าง
้
อ่ะ
ย
เพื่อได้ถั่วเพิ่มสองอันก็จะบวกสาม
นี่
free spin เนี่ยเปลี่ยนอีกโอ้โหดูดิ
นี่ไงเป็นช้างอีก โอ้
ช้างน่ารัก ช้าง
ช้างอ่ะ
เออ
ช้างอะไรอ่ะ
ช้างสีชมพูอ่ะ
ช้างชบาแก้ว.
ชบา
เหรอ
อื่นอุ้ยอุ้ยอันนี้
แก้วอ่ะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ยทั้งหน้า
อันอุ้ย
ยช้างทั้งหน้าแล้วมันเป็นวายอ่ะ
โอ้ BigWin เขาให้โอ้
Get the
โอ้
ย
fuck in there.
ย
อืมมัน
ช้างช้างช้างกันกล้วยช้างช้างช้างกัน
เราเห็นว่ามันเหมือนแตกน้อยนะแต่เขา bet ไปแค่หนึ่งยูโรอ่ะ
โอ้ยคุ้มคุ้มโอ้ย
กล้วย
เขา bet หนึ่ง
นี่
ช้างช้าง
Yo, Lars, what's up, homie?
ยูโรอ่ะ
ช้างกัน กล้วย
เดี๋ยวรอว่าไอ้สัญลักษณ์สุดท้ายไอ้ตัว
What's up, bro? How you doing?
ละครนั้นนะ
You're tuning in at the
มันจะกลายเป็น ช้าง
แล้ว
perfect moment,
ไหม
พอเป็น
bro.
อ่ะ
ช้างหมดสี่ตัวแล้วเกิดอะไรขึ้น
ตุ่ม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 
Sick amount of spins on Pinky
ผมอยากรู้มากเลย
มาหรือเปล่าโอ้ถั่วถั่วขอถั่วเพิ่ม
จะมาหรือเปล่าอ่ะ เอ้ยหนึ่งสอง
เม็ดได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยอีกสองไงอีกสองมาแล้วมาแล้ว
อีกสองอีกสองวิญญาณ
โอ้
เรียบร้อยได้
วิญญาณวิญญาณมา
ยเข้าไปเถอะ
เรียบร้อ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยช้างสี
ย กลายเป็น
And we got max
่
ช้าง
โอ้
spins with
สี่สี่
ย
ช้างสี่
ช้าง
700 remaining.
โฟ
ทุกสัญลักษณ์
สี่ช้างโอ
ช้างอ่ะ
กลายเป็นช้างอ่ะดูดิช้างพ่นไฟอ่ะ
้
พ่อใหญ่อ่ะพ่อ
ย
ปูฟ
ใหญ่อ่ะ
โอ้ย
พ่อใหญ่เหรอ
เออ ช้างแบบพ่อใหญ่อ่ะ
อืม
เนี่ยดูดิ
จาพนมอ่ะ
เรียบร้อยครับเป็นช้างสี่ตัว
เมื่อตาสีม่วงด้วยกลายเป็นช้าง
ตู มช้างกูอยู่ใส
โอนบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
อ่ะ
spin ให้ด้วยตอนนี้เขา
Go man,
เออ
เหลือ หก free spin ป่ะ
go man.
โอ้โห เหลือเหลือ
เจ็ดแล้ว
เอาเจ็ด
เหลือ
อุ้ย
โอ้ยเนี่ยมามาโอ้โห
เหลือป่ะ
ดูดิ
นี่ไง ไม่รู้จะแบบ
แล้ว
อืม
ให้ใส่ตรงไหนแล้ว
คือแบบยังไงมันก็กลายเป็นช้างอ่ะ เพราะว่าไอ้พวกนั้นกลายเป็นช้างหมด
เออ
ช้างหมดแล้วเหรอ
แล้วอ่ะยังไงก็ช้างก็เข้าอ่ะ
ลงมาก็คือช้างหมด
อืม
เออ โอ้โหหา W มาอีกอ่ะโอ้
อ๋อ เพื่อเปลี่ยนสัญลักษณ์ให้เป็นช้างหมดเลยยังไงช้างต้องเข้าทุกตา
ใช่ครับเปลี่ยนตัวละครในเกมของเราให้กลายเป็นช้าง
อื
อืม
แล้วยิ่งถั่วมาก็
ม
ยิ่งได้เพิ่มอ่ะโอ้
everything all ช้างอ่ะ ช้างช้างช้าง้ช้าง
ดูดิ โอ ยถ้า
โอ้ย
โอ้ย
ช้างทุก
เรียบร้อย
W
แถวนะ W ก็คือ Y
That's a big one.
เออช้าง
เนี่ยก็คือ
That's a big
เชื่อเรา
ช้างทุกแถว
one, guys.
เชื่อ
อ่ะ
ช้างทุกแถวอะก็คือเอาหนึ่งไปคูณกับ ช้างทุกแถวว่างั้นเถอะ
That's a big one.
เออใช่เลยอ่ะ
ปัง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 
โอ้คุ้มแล้วครับอืม
โอ้ดูดิสองร้อยยี่สิบอ่ะ
อุ้ยสามร้อย ยี่สิบคูณเลยเหรอ
320 euros there, guys.
จัมโบ้วิน
Nice.
โอ้ยช้างจัมโบ้อะ
Nice.
เฮ้ย
อ๋อ
เรียบร้อยโอ้
โอ้โ
เนี่ยดูดิ
โหย
ห
เข้ายานลอยตัว
Boom.
คนป่
แล้ว
That's how we roll, guys.
า
That's how we roll.
คนป่าบูชาช้างอ่ะ
โอ้บูชาช้าง
Boom.
ยอดรวมไป 754 ยูโรนะครับ
750x.
bet ไปแค่ 1 ยูโรแล้วคูณนั่นแหละ 754
That's how we do it. Look at the balance now, guys.
อุ้ย